นั่นผัดเป็นถ่วมขึ้นหอดเพื่อนผู้คนแถวจังหวัดอุบลว่ารินว่ารอยตัวก็เกิดแต่น้อยจนมาสีคนเป็นก็ยังบ่เคยเห็นปานนี้จักเถือ เป็นตะเปิดตาเบื่ออีหลีแม่อาท่วมหอดวัดหอดว่าพระสงฆ์องค์เจ้าจนได้ขึ้นสันเข่าเทิงหอละคั่งท่วมปีใดก็บ่เป็นตาสั่งคือปีก้อนนี่อึดหอดบอนสีขี่สีรับสีนอนในนี้เข่าไปดอนไฟบ้านอยู่ต่ำตกยามแรงยังคำหลดทั้งหินทั้งยุ่งผู้ใดบ้านอยู่สูงกะสิไข่อยู่ดอกพอสิหันใจออกจากหน่อยนออาแต่ทั้งบ้านเดซ่าอูบนก้นกากให้ว่าขาวจากผากถ่วมหอดหลังคาแต่บ้านหาดสวนหยาจนหอดบ้านดูเกือบบ่มีบอนอยู่ถ่วมหอดขางเฮือนพอยังเขียนจนได้ง่อยสั้นขี่เฮ็ดค่อยสั้นทีลีย่างหนาตาเสือจากสิขี่ไสเว้ยน้ำถ่วมล่าวา เมียแล้วเอิญมาดาภาคขัวภาคแกงล่างคนปวดแห้งๆอึดบอลสีขี่จนในเขาไปลี่ขี่ใส่ถุงยางเฒ่าอยู่บ้านป่าย่างสวยไร้ขนาดแล้วเห็นถุงกระดาษลอยน้ำมาหาแล้วก็ไหวก็ว่าเศร้าเอาปุบปับเปิดออกแล้วเนาะครับหมดเป็นขี่เต็มถุงของบักฮาลงพุ่งในดอกล่าวา นี่ละเนาะเพิ่นว่า